ผัดคะน้าหมูกรอบและวิธีทำหมูกรอบที่ง่ายที่สุดในโลกมาเบิ้งพี่น้องตามมาตามมาเบิ้งสวัสดีครับพี่น้องนี่ครับมื้อนี้ พ่อกับลุงแมวอีกแล้วครับนี่ครับ เมนู ผัดคะน้าหมูกรอบแบบง่ายที่สุดในโลกเฮ็ดแบบง่ายๆที่สุดในโลกเลยครับนี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวลุงแมวพาไปเฮ็ดครับก่อนอื่นกับ พี่น้องช่วย กดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe ลุงแมวเด้อครับเดี๋ยวลุงแมวจะพาไปเฮ็ดว่าเฮ็ดแบบไหน ตามมาครับพี่น้องตามมา ขอบคุณครับ อันดับแรกก็หั่นครับ หมู เพื่อจะไปทอด แป้งทอดกรอบ น้ำเย็นนิดนึง คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอแซ่บครับ เดี๋ยวจะเอาไปทอดพี่น้อง นี่ ทอดลงไปน้ำมันร้อนๆ ทอดให้มันกรอบให้มัน หอมให้มันกรอบ ให้มันเหลืองอุ้ยหุยอุ้ยหุย งัดอย่าให้ติดกระทะ ทอดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิกรอบมันสิสุก เริ่มสุกแล้วแต่มันยังบ่กรอบเอาไปเรื่อยๆอีกเทื่อนึง เน้นหนังครับเอาหนังให้หนังมัน กรอบให้มันสุกหนังมัน สวยงามตาคืนตาคืน หมูกรอบ พร้อมผัด หั่นกันเลย หั่นชิ้นพอดีคำ บัดนี้เป็นผักคะน้าหั่นคะน้า หั่นเป็นพอดีให้มัน ตามใจชอบครับชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจชอบเลย เอาก้านออก พริกแดงจินดาหั่นแฉลบ เพิ่มสีสัน และความเผ็ด พริกไทยเม็ดครับ ประมาณ10เม็ด พริกแห้ง 4-5 เม็ดความเผ็ดตามชอบ มักเผ็ดแล้วก็ใส่หลายมักเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อย และกระเทียม โขลกโขลกพอหยาบพอ หยาบหยาบ เตรียมผัดเลยพี่น้อง ตั้งกระทะน้ำมันพืช พอประมาณสำนาสำนาสำนีละ เพิ่งตำไว้ คั่วให้หอม เติมด้วยน้ำล้างครก ใส่ล้างครกไปในตัว รอน้ำเดือด น้ำเดือดปรุงเลยพี่น้องปรุงรสเลย น้ำมันหอย ประมาณ2ช้อนแกง ผงชูรส นิดนึง ตามชอบ น้ำตาลทราย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว และซีอิ๊วดำ ทั้งขาวทั้งดำใส่น้ำกันไปเลย น้ำปลา รอให้น้ำงวด น้ำงวดแล้วคะน้าใส่ลงไป ผัดจนคะน้าสุก หรือสลด สั้นนั่นละพี่น้อง พริกแดงจินดาเพิ่มสีสันและความเผ็ด จะตัดสีเขียวกับสีแดงพอดี หมูกรอบที่เราทำไว้แบบง่ายๆสุดในโลกใส่ลงไป เสร็จแล้วพี่น้องนี่ง่ายๆสุดนี่สูตรลุงแมวครับ ไปตักกัน เรียบร้อยเรียบร้อยจัดใส่จานให้สวยงามโอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่แหละเป็นอาหารไทยเป็นสูตรอีสานนี่ แต่คนอีสานก็เฮ็ดเป็นเนาะ ลุงแมวคนอีสาน สวยงามพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ลุงแมวเด้อครับขอบคุณที่เข้ามารับชมมาเบิ่งกันคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้นะขอบคุณที่มารับชมหลายๆ อย่าลืมเด้อจะได้ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย วันนี้ก็ซ้ำนี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับวันนี้เจอกันคลิปหน้าด้วยพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ